อามีขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะ วันนี้อยู่กับผมผมใครมันชื่อ Mister Binggo Casting Game มาวันนี้แล้วก็จะมาเอ้ย พูดดีๆก็ได้ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Roblox ฮะ ใน map ที่มีชื่อว่า Epic Minigame เย้ อี พี สอง อี พี สอง ออกเสียงนี่อาจจะฟังชัดขึ้นหนึ่งเท่า โอ้โห มันสุดยอด มันสุดยอด เดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยนหูฟังเอา อึ๊บ อื้อหืออื้อหือหมุนเดสมอลเล่ครับ ไปกันเถอะ อันนี้ โอ้โห Rolling Race เอ่อ Map by Eternal Rainbow เออ Rainbows เออ เดี๋ยวผมโชว์ โชว์ เดี๋ยวโชว์กากให้ดู โอ้ย ไปเลยเพื่อน ไปเลย get wreck ไปเลย ไปเลย เราไม่กลัวสิ่งภัยธรรมชาติใดๆที่มาบังอาจ เฮ้ย ขวาร้ายซ้ายอัปปี ขวาร้ายซ้ายอัปปีเพื่อน แล้วบอกให้ไป โอ้โห อะไรกับเพื่อนวะ เดี๋ยวเดี๋ยว ให้ไหวเปล่า สับสนมึนงง เดี๋ยว ถามจริง โอ้โห สุดยอด สุดยอด โอ้ย เพื่อน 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 โอ้ย โอ้ย มันฟลโรด้าแล้วนะ โอ้โห โอ้โห เพื่อน เพื่อน โอ้โห เดินไป เออ get wreck get out ไปดิ โอ เอ็ม แอล จี โอ้ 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 เอา โอ้ โอ้ โอ้ย ใจเย็น ใจเย็น เฮ้ย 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 ทางนี้ ทางนี้ ไปเลย ไป เอ้า what ไปต่อครับ เอ้า เดี๋ยว ทำไม ทำไมมันเป็นจังสั้น ไม่รู้ดิ ไปแล้วครับ ไปแล้ว ไปแล้ว โอ้โห โอ้โห พ้น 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 เฮ้ย ใจเย็น เฮ้ย ใจเย็น มาทางนี้ครับ เพื่อนออก เพื่อนออก อย่าดัน อย่าดัน เดี๋ยวผมไปเอง ผมไปเอง ผมไปเองครับ อ่า คนเดียวก็เฟี้ยวได้ คนเดียวก็เฟี้ยวได้ ไปแล้วโว้ย โอ้โห โอ้โห คนเดียวก็เฟี้ยวได้ ได้ เอ็ม วี พี แน่นอน เอ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อน เพื่อน อย่าดัน เพื่อนไม่ต้องดัน มันก็ต้องขึ้น ตามปกติของธรรมชาติ เอาเพื่อน อย่า อย่า อย่าผัดกันขึ้นมากเลย เอา เพื่อน โอ้โห ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร การเล่นแบบนี้เราต้องใจเย็นนะครับ เดี๋ยวเปิดแสงเกมสักนิด เปิดบางคนไม่ได้ยินเนาะ โอเค น่าจะได้ยินกันแล้ว เปิดแบบนี้ ทำไมผมไม่เปิดสุดเลยวะ เออ โอเคครับ อะไร shall we begin to stay in the dark ให้อยู่ในความมืด ห้ามถูก เอ้ย เพราะฉะนั้นก็ต้องกระโดดสินะ โอเคครับ มาครับ เพลงนี้เข้าที่มาก เดี๋ยวผม ผมแหลกๆอ่ะ ผมแหลกๆนะเนี่ย โอเค รู้สึกเหมือนกับว่าผมแหลกๆ เอา what the fuck เอา hey man ผมแหลกๆ มันเกิดอะไรขึ้น มันเกิดอะไรขึ้น แวะ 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 โอเค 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 ไหวอยู่ โอ๊ย ตาย <laughs> No one's world โอเคครับ โอเคครับ ไปกันต่อครับ อย่าไป อย่าไป Deforestation dash โอเค ตัดต้นไม้ อ่า ถือไฟครับ ไปสำรวจถ้ำ ไปครับ ขุดเหมืองขุดเพชร เสือกไม่ขุดไปขาย โอเคครับ ให้ตัดต้นไม้ครบทุกต้น ก่อนที่เวลาจะกำหนด เอ้ย ก่อนที่ทีมนู้นจะตัดหมดได้หมดครับ ให้โยก ให้โยกแบบนี้ ถ้าตัด โอเค ไปแล้ว รีบๆ Get a tree ไม่ใช่ ตัดต้นไม้เพื่อน ตัดต้นไม้ โอ้ย โอเค ได้แล้ว โอ้ย มันล้มใส่ผม ไปเพื่อน ช่วยกันขุด ช่วยกันขุด เอ้ย ช่วยกันตัด <laughs> โอ้โห บ้าแล้วเนี่ยผม โอ้ ไปเพื่อน เพื่อน เพื่อน เร็วๆ ไปแรงแซงทางโค้งเลย เร็วเร็วเร็ว get wreck เอ็ม ไอ จี เพื่อนต้นนี้ เพื่อนต้นนี้ เออ นายตัดต้นนั้นก็ได้ ไม่เป็นไรครับ เอาครับ ปั่นต่อไปครับ ตัด ตัดครับ ตัดครับ อ่า เซต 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 เพื่อนอีกสองต้นเพื่อชาติ อีก มาเหลืออีกหนึ่งต้น เร็วเร็วเร็ว เอา เอา โอ้โห ทีมมันชนะ โอ้โห เอ็ม ไอ จี เอ็กซ์ ดี จี จี ดับเบิลยู ที เอช ดี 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 อะไรเยอะ โอเค เดี๋ยว next mini game will mini game chosen อ๋อ โอเค มินิเกมนี้ ได้อยู่ ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่มันจะมีคนหนึ่งอ่ะที่เป็นเอ่อคนบังคับไอ้แป้นตรงเนี้ยเออผมไม่ได้เป็นคนบังคับคนนู้นเป็นคนบังคับครับ You don't look me man โอเคครับ มันมาแล้วเดี๋ยวโค้งเดี๋ยวโค้งโค้งซ้ายโค้งขวาไม่รู้โค้งซ้ายเฮ้ยชุบชุบชุบโอเค เฮ้ยมีหลอกมีหลอก เฮ้ยชุบชุบโอเค ลงล่างเปล่า กลัวจะลงล่าง อ๋อไปซ้ายครับ แล้วออกเข้าไป บน ออกไปซ้ายออกไปทำไมซ้ายวะ แล้วเดี๋ยวจะไปเอ้า ซ้ายยาวซ้ายยาว โอเคโอเคเฮ้ยเอ้ยเดี๋ยวต้องเดี๋ยวต้องออกว่าแล้วว่าแล้ว จุกจุกโอ้ยโอ้ยเชียวเชียวเอาเพื่อนอย่าเข้าไปเพื่อนใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวมันต้องออกบนว่าแล้ว โอ้โหเพื่อนตาย แล้วออกทำไมไปขวาโอ้ยโอ้ยโอ้ยเกือบเกือบ เฮ้ยอย่าล่อตีนอย่าล่อตีนใจเย็นใจเย็น โอเคครับ ผ่านอย่าง X T G G W G H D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  โอ้พอพอ เยอะเยอะ โอเคครับ เล่นเล่นต่อ รัวรัวรัว โอเคโอเค โอ้ว้าวไป โอเคเฮ้ยเราไม่อยากนั่งหลังเราไม่ชอบนั่งหลังเว้ย แหม เฟลลี่เฟลลี่เห็นชื่อป่ะเฟลลี่แหมให้เรานั่งหน้าซะ โอเคไม่นั่งโอ้ยอย่าชนกัน <laughs> อย่าชนกันโอ้ยชนกันโอ้ยช่วยด้วย <laughs> เอ้ย เอ้ยเราชนกัน เฮฟ ช่วยด้วยช่วยด้วย เฮ้ย โอ้ โอ้ช่วยด้วยขอร้อง โอ้ มา อา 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 โอเค โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ไม่รอดอะไรไหม เรือชนกัน บอกเลยหัวร้อนเกมมิ่ง Going underground โอเคครับ น่าจะได้อยู่ พ่อ ฮ่า โอเค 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 อาจจะได้ยินเสียงอะไรรบกวน สักนิด เฮ้ย เรามองอะไรไม่เห็นนะเพื่อนนะ ใจแอนใจแอน โอเค ตรงนี้ ผมละโอ้ยอ้าว What the แค่สะกิดน้ำนิดเดียวก็ไม่ได้เลย โห โคตรจะโหด โอเค ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับแล้ววันนี้ขอบคุณมากครับ